กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยกับ Genshin Impact นะครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มานะครับการแข่งขันร่อนเวหานะครับก็เป็นกิจกรรมที่มีระยะเวลาด้วยนะครับก็มีระยะเวลาอยู่ประมาณ9วัน10วันนะครับซึ่งมันก็คือการร่อนเวหานั่นแหละครับแต่ว่าจะไม่ได้ร่อนเหมือนกับที่เราเคยร่อนตามปกตินะครับท่านผู้ชมสามารถดูรายละเอียดของกิจกรรมได้นะครับคือมันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปนกแบบนี้นะครับเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วก็เราสามารถที่จะกระโดดสูงได้นะครับนี่มันมีความสามารถแบบกดกระโดดแล้วมันก็จะบินสูงได้แล้วก็สามารถเก็บอนูธาตุที่มันอยู่ในอากาศนะครับเพื่อที่จะสะสมเกจแล้วก็สามารถ dash หรือว่าเร่งความเร็วได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนกับปีกเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองครับซึ่งของรางวัลที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเนี่ยแหละ Primogem เงิน EXP ของตีบวกแล้วก็หนังสือที่เอาไว้อัปเกรดพรสวรรค์ใช่ไหมครับอ่ะงั้นก็เดี๋ยวเราไปเข้าท้าทายเลยกันแล้วกันนะครับซึ่งพอเรากดเข้าท้าทายเนี่ยเขาจะให้เดินมาที่บริเวณนี้ครับมันจะมี NPC อยู่ มันก็คือ NPC คนนี้นั่นแหละครับพอเราคุยเสร็จเรียบร้อยมันก็จะผ่าน quest เลยแล้วเราก็สามารถกดตัวนี้นะครับเพื่อปลดล็อกกระแสลมได้นะครับไปลองดูเลยก็แล้วกันนะครับมีเวลา3นาทีนะครับสำหรับอันแรกครับเห็นไหมมีอนูธาตุให้เก็บด้วยเห็นไหมครับ ต้องมีการหุบปีกด้วยนะไม่งั้นอาจจะเก็บไม่ได้นะครับ ต้องหุบหุบเปิดเปิดหุบหุบเปิดอะโอเคไป มีได้รับเป็นสัญลักษณ์เหรียญด้วยนะครับ มันบินไม่ตรงช่องเห็นปะเราต้องมีการหุบปีกเป็นระยะระยะไม่งั้นเราจะไม่ได้ของนะ แล้วก็เวลาหุบปีกก็ต้องระวังด้วยนะครับมันอาจจะร่วง โอเคอนูเต็มแล้วครับสามารถคลิกซ้ายนะครับเพื่อที่จะพุ่งได้นะครับตอนนี้เกจเราเต็มเลยเห็นนะ เดี๋ยวพุ่งเข้าไปในนี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวร่วง มันไม่ตรงรูเข้าไปไหม คลิกซ้าย คลิกซ้ายไปเร็ว มันก็พุ่งไม่ไกลนะพูดถึงอะ เนี่ยเห็นนะมันพุ่งนิดเดียวเองนะฮะมันไม่ได้พุ่งแบบจูดอะไรเงี้ยนะครับ งั้นก็เอาไว้แบบเราจะร่วงอ่ะแล้วเราค่อยกด อะไรแบบเนี้ยอ้าวผ่านแล้วเหรอผ่านแล้วก็จบแค่นี้ครับ ก็ใช้เวลาไป2นาทีนะฮะเอาไม่ใช่ใช้เวลาไป2นาทีเหลือเวลา2นาทีเก็บเหรียญมาได้แค่4อันครับขาดไปอันเดียวนะครับก็สามารถท้าทายใหม่ได้นะครับ อ่ะฝนตกเฉยเลยไม่เป็นไรครับลุยอีกรอบนึง อ๋อที่ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งคือการบินสูงครับคือเราดูรายละเอียดของกิจกรรมมาแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันสามารถที่จะบินสูงได้นะครับกดตัว E นะใครที่เล่นใน PC กดตัว E นะครับ เหรียญแรกมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูก็ได้เนี่ยนะกดตัว E ปุ๊บมันก็จะบินสูงขึ้นนะครับ เผื่อแบบเราพลาดไงเราจะร่วงไงผมว่าผมเจอแล้วอ่ะน่าจะเป็นอันนั้นแน่เลย มันโดดผิดปกตินะ อ่ะเดี๋ยวลองดูค่อยๆไป นี่ขึ้นไปด้านบนได้ไหม นี่ไงจริงด้วยครับ มันซ่อนอยู่ตรงนี้ครับเหรียญที่2เจอแล้วครับก็น่าจะครบ5เหรียญแล้วเนาะเหรียญที่2มันซ่อนอยู่มันไม่ได้ออกมาตั้งแต่แรกครับ ที่เหลือก็ง่ายๆแหละครับ โอเคเหรียญที่3 เหรียญที่ 4 ครบครับผม เฮ้ยเกือบร่วงละไม่เป็นไรร่วงไม่เป็นไรกดตัว E ได้กดคลิกซ้ายก็ได้นะถ้าเกิดเรามีเกจอ่ะมันก็จะบินสูงขึ้นเล็กน้อยเนาะ เรียบร้อยครับผม ก็ใช้เวลาไปมากกว่าเมื่อกี้แต่ว่ารอบนี้เก็บเหรียญได้ครบ5เหรียญนะครับโหคะแนนเนี่ยอยู่ที่เหรียญจริงๆด้วยคือยิ่งเหรียญเยอะอ่ะมันก็จะยิ่งได้ตัวของคะแนนเยอะตามไปด้วยนะ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยกลับเข้ามาที่กิจกรรมนะครับมารับรางวัลกันก่อนนะครับมันอยู่ในรายละเอียด quest นะครับก็คือเราต้องคลิกบริเวณที่เหรียญนะครับ แล้วก็กดรับตรงนี้ครับเห็นไหม อันนั้นแหละพอดีผมรับไปเรียบร้อยแล้วไงก็ต้องดูด้วยนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยมันให้เก็บกี่คะแนนพยายามเก็บเหรียญให้ได้ครบเวลาช้านิดช้าหน่อยไม่เป็นไรนะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทำได้นะครับแล้วก็อันนี้คือสนามแรกที่เราเล่นนะครับในกิจกรรมวันแรกเดี๋ยวมันมีสนามต่อไปอีกเห็นไหม2 3 4 5 6 7เห็นไหมครับมีทั้งหมด7สนามนะครับก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมทุกวันกันละกันเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ ดีกว่าไม่มีอะไรให้ทำอ่ะนะมันก็จะมีของรางวัลแจกแบบนี้ดีครับมีกิจกรรมเยอะๆจะได้รับของฟรีกันเยอะๆนั่นเองนะครับบ๊ายบายครับ